สามทักทายสวัสดีพี่น้องเบอร์ทุกคนพอวันเนี่ยบริลลินพันเนี่ยอ่ะเมื่อนี้กัอันกัดีงานน็กน้อยเนาะมี่หัวใหญ่ตูดจังกนตูดจดตูดจัพอเจ้าจูดจัดพอเจ้ามีไใหญ่ใจดีมาจากเยอรมันเนาะคือไอ้ต้นเนี่ยประจวมหาชิบยนใผ้า พาน้องนุ่งซุ่มเซลซุแมวพงแม่พ้งกินเบียร์นี่กับกับมีกับมีมีมีหลายคนอยู่น้เพื่อนเนี่ยคบกันแล้วไอ้ต้นี่สบายดีสบายดีเด้อไ้ต้นขอบใจหลายๆเด้อมือวันเกิดน้องเด้อมือมัดเกล็ดน่องเด้ออ้าวไม่น้อยเเด้าแสบายดีโอ้ยมันมือมัดนักหนี้ซ้ำมาทังหนี่แล้วเดี๋ยวกอนมันกับมือไหนๆอยู่ๆอยู่อ่ะ สบายด้วพี่น้องคำซีบันพีนกับสโนอยู่นาานอยู่บเลยเพนพ่อสนอยู่แรูดอันนี้สนอยสบายดีพี่น้องเบียสุดที่รักของตเาเลยเมาหละขอใจด้วยงอนยักล้องเขาจะมาเถนะน่าึงจับกล้องแล้ว่ไมพี่สิบเอ้นาจจับกล้องเนมาในคำีขอบใจอันไโจนทางยูเมกาทางยูโจนยินต้อนรัเยันด้ร ส่งมาให้งผวาวกเฮากพอได้อันทรงนําแล้วนี่อันทรงอันงสายตูดอันทรงสายตูดดิคุณเซ็ตฮะเด้เ้าพวาเซ็ตฮะออกมาเด้อมาเด้อมาเล่นเพื่อนมาสั่นซื้อเบี้ยไงขยันเอยมีป้งเบีร์เออมีปิ้งมังกรเข้มแข็งในปีใหม่เนาะให้ห้าสิบให้เขาขึ้นมาห้าร้อย ล้านพ right ันล้านแล้วเนาะไม่ได้แล้วจะโอนอ้าเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าเขาเออต้นขอบอกขอบใจหลายๆเด้อคอยเอื่ยมีแต่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าเนาะห้านกันเนาะคนเข้าตลอดเด้อเอื่ยเด้อ ก็เอื้อให้ก็พักทอนแน่เงินหลายเอื้อยมันหลายไปเที่ยวแน่เงินเอื้อจะมีบุญเอื้อยแล้วมันจะมีบุญนะเงินก็ไหลายสวยกับสวยผัวกับแพงลูกกันลูกก็ฮักครอบครัวกันดีดีเอตัวแต่เขามีบุญเะบะจะไปบุญวัดใดแน่เนี่ยคอยจะไปนําส่งมาบอกน้องเลยเด้อว่าบุญวัดใดฝากบุญแน่ไอ้มอญเนี่ย ได้ยูได้ยูขอบใจเอ้ต้นขอบใจเอ้ต้นนี่ไงอันตอนนี้อันก็น่าัจงไปซื้อปิงเป็ดกับแก่นไปหน้องกับกับแก่นมาเลยแล้วก็ตัดเองกับพะวันกับพึ่งมาจากเพื่อนลุมเลยเพื่อนเพื่อนปลาแก้วเนาะช่วงนี้ไงบ้านเฮากะประเภทนี้อันคนนี้ยังก่อน ออมาซ้ำคำคำคุตนเพื่อนเพื่อนมันเนี่ยแกจะไปหากันเนาะกาได้มื่อีงก็ได้มีโอกาสกับกัดแถบไอ้ต้นเนาะก็มีน้องนูงมาหลายคนนี่ยเอาอะไรแล้วไอ้ต้นเลยก็ทุกเอาใจลายนี่นี่ไง อันนี้มีแกงซีซูดนี่ก้านมีแพงสุดแพงสุดเลยก้านมีซีแซนติกเฮ้ยะพูดเป็นอยังเอ็นเอ็นเหลืองเอ็นเหลืองเหลืองกับมี่กันนี่ใส่หมูตันใส่หมูตันปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้งหมูแล้วก็ต้มไก่แล้วมีของหวานอีกจังหน่อยมาของหวานอีกจังเต้จังเต้ไอ้ต้นหลายๆโก้ใจตัวหลายๆเลยตัวเลยมีสำคัญนะ ้วให้มหาซิดใจเมือเป็นแฟนซีแล้วก็เมอเสะนะทัท่จาดาเนาะเออบกกันเมย์เมย์มย์มย้่กินเบี้เียดเขานะเขายกินเบี้ยเบียดกบอให้เขาไอ้ะาใช้ไอต้นไอ้ชมนอ่ะไอ้ต้นดิเออแม่ต้นโอเคแม่ต้นแม่ต้นแม่ต้นโอเคยื่นี่ะไอ้ต้นเนียจัดอยู่น่่ะ คอยกับงานไม่ใช่งานงานงานตลอดตลอดงานในเปิดเล่ามีถูกเพื่อนมีถูกเพื่อนมีคำสีซะหน่อยคำสีเหมืนพี่ซะหน่อย <c oughs> มาุกนามามาขาดีขาวดมัน uh, yeah, yeah. uh ี huh. şey like uh, ้ต้องขอบใจพวันกับแม่หน่อยคอหนึงเนาะอาจจะเป็นปี้งหมูหรือว่าปิ้งหมูจากเดืตดตหอนาไก่เอกจากแม่โตดจาแม่ต้นยุทธจักอะเป็นของพวันพวันเด้อมีพวันกับบลแม่แม่เราเสียใจนะไือหม่กเอโยกอ๋โยกมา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 ยู่นี่งเอาโยกเฮ้ยนะเอาโยกอ่ะขึ้นข้นข้ขึ้ขอ้นขึ้้้ขนน้้นก ยกยกยกเบ,บ <c oughs> พพี้ยวยกถยงทุกคนละกระป๋องประมาณน่ะโ <Okay. S 2> อเคยกเด้อทุกคนเด้อยกยกเอาขอบใจไอ้ต้นเนี่ยจากเยอรมันเด้อทางบ้านเด้อขอบใจไอ้ต้นเยอรมันเนี่ยเจ๊ขาวยังคัดแข่าอยู่อเพราะไอ้ต้นมาเนี่ยยังไม่ได้มาไม่ได้เจอทั้งหมดเนี้ย

แมบรเื่อเีมาเื่อนี่วันเกิดเจียเขาเลยอีกประมาณอีกสองทัโมงอืมวัน่สวันทีสองเดือนสองเกิดงานี๋ยววันที่สอเดือนสองหอายุแปดสิบปีพอดีปะทุโบราณดูจากดีแต่สี่่เราปะั่จะต้องหักสร้าคนรปทุโบราณเกเจ็ดสบะ ือขาวมาบสิบ่าบหมสิบสี่มือปเขาวกะชินี้ข้าว้าสิบ่อไปดิหสิบ้ขาวกับมือทิ้มิเลยิแม่มสิปีลกเือนไ้่ขาวไปสิบ่เาขาวเแล้วม่ได้ิวมือนกูไปดัดผมนี่ยกูให้นุ่มกันนี่กูปิลกขาวิลกขาวลูกขาวลูกขาวลขาว เออปังจังแต่คัดนดิบล้งาต้นต้นนะต้นผิวพรรณเราดีดีนะว่าทําสื่อนะแม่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 อันอยู่หกสิบัวแล้วก็ยังแบบว่าหนาตึงหนาแบบว่าเนาะคนลรามีบุญเนาะม่รลือูาลูันลังจงรอดนะกรบบรวเจาเจ้ารอกเจ้ารวยก่เล่าแมนตต้นม่ดํารมสื่อ่ะนะเราแบบแสดงว่าเรามีวัฒนาหัวก็อยู่ในโอวาหัวกรแพงลูกก็เป็นแบบดอกเตอร์นะแบบแ่ลูกสาวเดียวได้แล้วลูกสาวเดียวอีก กบุดเป็นวันธรดกินต่อขอบใจเด้อไอ้งามเลไอ้ต้นเ้าเด้อพี่น้องเออไ้ม่ต้นห้าแค่ไอ้เจ้าเท้าเนี่ยเท้าเรายังมีผัวเท้าไ่ลหมอกพลังดงครับหมอกใหญ่ๆนะใหญ่ๆนะใหญ่พลังยันยันอาปลางาพงาแล้วเจ้าเท้าเราเจือพลังเนาะได้ดูได้ดูขั้นนี้ก็ไม่ได้ให้นไปค่ะ ชื่อว่างานนี้ก็ับไอ้ตัวเนอตัวนยขอบใจหลายเลยตเนีมเซลแมพงก์แมวพงกไอ้ต้มไอ้ไอ้ตันเห็นละนี่เหมาลายมือเนาะแม่เนวอเอรเาแดงต่อพอาลูกแต่ละมือคำซีมาหากินกินกินเหล่าเขาวมนี่ไอ้ตัวจัดไห้ได้กินได้กินเราแดงเนาะ จะได้ขอบใจอต้นใลายเนาะเอาโอเคต้นหมหันเอ่่่าากินหาขอะอไออกหน่อยเด้อท่นี้ต้มไก่เลพี่หลังเลงต้มไก่อยอ่ต้มแล้วั้จับแล้วขาแล้ต้มแล้เอาโอเคเอาคลิปนี้กัสิลาไปกันเด้อลาลาลาขอบใจทุกไลท์ทุกเมนขอบใจทุกคนนัใจเ้อขอบใจไอ้ต้นเลย ก้อ,อาายไอ้ต้นมีสุขภาพแข็งแรงลำเลียงกันท่องเลยตื่อยเด้อเอาลากก้อยด้วยคิดหนาโดยโดยคิดหนาเจอกันสวัสดีสวัสดี